บ่ตื่นเหนียวบ่ นอนตื่นแล้วบ่ผาเหนียวบ่ อยู่สุขสำราญเฒ่าๆ เป็นเจ้าแก่กว่าเพิ่นทั้งหลายเอาอยู่บ่ สาธุ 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 พี่น้องเนาะ
พ่อพราหมณ์คือบ่เฒ่าจักเทื่อเนาะ พ่อพราหมณ์
โอ้ย มาสร้างย่องมื้อไหนเนาะหั่นนี่
เอาอีหลีได้จนหลงเนาะ
นะ เอาว่าเฒ่ามันก็สิเฒ่า วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวัณณะหะคาเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิ ไชยมังคลานิเรกอเนก นาคีสวัสดียาวโยชน์ ขอหายหอนหายหนี อันตรายราคีหายช่วงเจ็ดกวงหายช่วงหนี ขอเข็นอภิวินาศ มัวเรียสัตว์หนีไกลพุทธภัย คมมาแพ้เตสะกุมาร กำมาบันดาลพันถือขอให้หีบเทหนีสังกติฝูงหาย เยสาให้ฝูงเข็ญอย่าได้เป็นอันตราย สังจักสิ่งทุกข์ให้ยิ่งเทียมตน ใจกังวลและเดือดร้อน สัพพะเคราะห์ขอนหายเสียอัศในวันนี้ ตีฆ้องให้แน่ ตีฆ้องให้แน่จัก 3 บาทแน่ มีฆ้องอยู่
ฆ้องมันอยู่ไกลฆ้องนะ
สาธุ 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 สีเสเสเท ไชยมังคลาสุภาสวัสดีวิเศษอติเรกชัยศรีสวัสดีจงมีแก่ฝูงข้าทั้งหลาย ทั้งนรเทพานาคุเทพบุตรเทพดาอินทร์พรหมยมราชา จตุลาทั้งสี่ทุกที่พร้อมจักรวาลกับทั้งภูมิสถานเจ้าที่ จงพร้อมกันมาชมชื่นยินดี ซึ่งมังคลาราศีอันวิเศษ วันนี้พระเกตุเข้าสู่ราศีเป็นวันดีสุดขนาด อินทาพาดพร้อมแต่ย่าง วางหน้าวางขาดคู่ตั้งเป็นหมู่อยู่สนร้อน พระอาทิตย์จรจันทร์ฤกษ์อังคารเถิกมหาชัย วันนี้ตามตำราว่าได้ฤกษ์ถึกหวยชื่อว่าอุตตมราศี เป็นวันดี อุตตมโชค อุตตมโยค อุตตมังคลา อุตตมนิธิ วันนี้เป็นวันนาคาพาอันล้ำเลิศประเสริฐมงคลปุนเป็นดีแต่งแล้ว พาขวัญแก้วยกยอมา นี่หา จะได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวชในศาสนา เจ้าเขตเตนะสังขาราเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาบ่มั่นเที่ยง ผู้เพียรเพียงไปมาเป็นอนิจจาบ่เลิกเลี้ยวบ่ได้ว่า หนุ่มแก่เฒ่าและชรา ฮู้บากแท้เหิงนานเจียรการหนักหน่วงท้องกินของเผ็ดแสบฮ้อน แม่ก็คอยเพียรอด เจ้าก็อยู่ในกำหนด 10 เดือนบรบวนถ้วนทศมาสแล้ว เจ้าจึงคลาดแคล้วออกจากท้อง